สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเล่นอย่างเซียนเคี่ยนคู่แข่งวันนี้ผู้จัดการสาวมาอีกแล้วครับ เธอขอสู้กับ มือระดับเซียนนะครับวันนี้กระดานที่หนึ่ง มาดูฝีมือของเธอนะพัฒนาไปไกลแล้วนะครับ ดูแล้ว เป็นเซียนได้นะครับเพราะว่าแผน มาดูครับ ลองมาชมว่าเป็นไปได้อย่างไรครับ นี่ครับ กินไปแล้วนะครับ คือถ้าฝีมือระดับเซียนแล้วจะเพลียงพล้ำได้ยากมาก แต่ว่าวิธีเอา เปรียบหรือว่าได้เปรียบเล่นได้เปรียบคู่แข่งนั้น เซียนถนัดนะครับ ถ้าเล่นแล้วเสียเปรียบคู่แข่งไม่ใช่เซียนนะครับ เนี่ยครับ การเดินอย่างละเอียด ไม่ได้ผลีผลามนะครับ อืมนะครับ นะครับแลกกินสองเพื่อ ที่จะเดินทางเข้าฮอตง่ายขึ้นนะครับ ในขณะที่คู่ต่อสู้ก็ยากที่จะเข้าฮอตนะหรือว่าเข้าฮอตได้ยากนะฮะ ดูสิครับ คู่ต่อสู้จะทำไง เปิดทางให้เข้าฮอตแล้วครับ เมื่อเข้าฮอตได้ก็คือความหายนะของคู่ต่อสู้นะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ย แล้วจะเข้าฮอตได้ยังไงครับเนี่ยคู่ต่อสู้ครับ หรือเข้าได้ก็ต้องเสียหมาก นะเสียเปรียบไปแล้วครับ เสียเปรียบไปแล้ว จะเข้ายังไงครับเนี่ย เนี่ยครับเข้าไปก็ เดี๋ยวก็โดนครับ นั่นนะครับแบบนี้คู่ต่อสู้เพียงพล้ำแล้วครับ ก็แลกให้กิน แล้วก็จัดการฆ่าฮอต กินสอง จบในกระดานนี้นะครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ผู้จัดการสาว ก็ขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ มาชมกระดานที่สอง มาดูว่า ฝีมือ ฝีมือของเธอเนี่ยจะระดับเซียนไหมครับ ถ้าไม่ระดับเซียนก็น้องๆเซียนนะครับ นี่ สกัดตัวนี้มาแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับ มาชมมาเชียร์ คลิป เกมฮอต นะครับ โปรแกรมหมากฮอตขั้นเทพ แอปขั้นเทพนี่นะครับ แอปหมากฮอตขั้นเทพ บางครั้ง ถึงเสียเปรียบก็สามารถ คืนความได้เปรียบมาเหมือนเดิมนั่นคือระดับเซียนนะครับ แหลกกินไปก่อน เนี่ยทำลายฐานนะครับ ผู้จัดการสาวนะครับมาหลายครั้งแล้วนะ แต่ว่า คราวนี้ หรือว่าแมตช์นี้ เธอก้าวหน้ามากครับ เนี่ยครับ มาดูกระดานนี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ คือฝีมือ กินระดับเซียน เล่นระดับเซียนยังไงครับมาดูครับ อย่ากระพริบตานะครับตานี้นะครับ อืม เห็นไหมเนี่ยดูเขาจะฆ่าฮอตเซียนจะฆ่าฮอต นั่นนะครับแรกตัวนี้ปฏิบัติการนี้แรก ฆ่าฮอตเลยครับอืมนี่ครับ ฆ่าฮอตได้ชัยชนะก็อยู่ในกำมือแล้วในกระดานที่สองนี้นะครับ คงไปไหน ยากนะครับ อย่างมากก็ไปติดที่มุม ครับนี่คือ ฝีมือระดับเซียนนะครับ ผมให้เป็นฝีมือระดับเซียนก็แล้วกันนะครับเพราะว่านี่คือ อีกแมตช์หนึ่งนะครับ อืม ไล่เข้ามุม แล้วอีก ตัวนี้ก็ ไม่มีที่ไปแล้วครับไปไหนก็โดนไล่กิน นะครับ มาตาติดสี่ไล่กินอีกมาตาเก้า ไล่กินนะครับนี่คือระดับเซียนนะครับ ส่วนอีกตัวโน้นก็ไม่มีทางไปครับ จบแล้วกับกระดานนี้ครับ ขึ้นนำสองศูนย์ครับ มาสู่กระดานที่สามกระดานสุดท้าย นะครับให้เป็นกระดานสุดท้ายเลยกระดานนี้นะครับ ฝีมือระดับเซียน เล่นกันอย่างนี้ครับ ถึงบางครั้งก็จะเสียหมาก แต่ว่าเป็นการลงทุนนะครับ แล้วก็ได้กำไรขึ้นมา แทรกไป สิบแปดไหม แทรกเข้าตา อ่า สิบแปดแล้วนะครับ เล่นได้ดังใจนะครับ อ้าว แลกกินไว้ก่อน นี่นะครับ ทำลายฐานของคู่แข่งไป ครับ ดูลักษณะที่เธอจะยอมเสียเปรียบแต่ว่าก็ได้กำไร เนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็โดน แลกกินนะ เนี่ย แลกกิน แลกกินแล้วครับ แล้วก็ต้องเสียเปรียบมาก แต่ว่าได้เข้าฮอตนะครับ คือกำไร
Hmm.
อืม นี่ครับ
Hmm.
อย่างน้อยก็ได้กินฟรีนะได้กินฟรีแล้วนะครับ แล้วก็จะกินฟรีอีกเห็นไหมนะเข้ากินฟรีอีก ไปตาสิบนี่กินฟรี เขาเดินออก กินฟรีตัวนี้ จบแล้วครับในกระดานนี้นะฮะ กินฟรีอีก หมดนะครับ จบเกมนะครับ ผู้จัดการสาวชนะ สามศูนย์ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ